ทุกคน ลมเมื่อคืนลมแรง ฝนตกลมแรงค่ะ ทุกคนค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่คือต้นลิ้นจี่นะคะ ทุกคน ลิ้นจี่ค่ะ มาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง กิ่งยูคาข้างบนค่ะทุกคน ตกมาพาดถนนเด้อนี่ ก็พอดีมาดูสวนเช้าๆ นะคะ ทุกคนค่ะ ต้องตัดออกแล้ว เดี๋ยวเพื่อนสวนเพื่อนบ้านจะเที่ยวทางนะคะ ทุกคน ต้องตัดออกแล้วนะคะ ปาด พาดทางเลยพี่น้อง มาเบิ่ง ไม้ยูคา เมื่อคืนฝนตกลมแรง มันเป็นพายุฤดูร้อนเนาะค่ะพี่น้อง พายุฤดูร้อนเบิ่งเนี่ย แหม โอ้ ดีลิ้นจี่บ่หักเนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้ ดีลิ้นจี่บ่หักเด้อนี่เด้อ ไม้ยูคา พี่น้อง ฝนตก ลมแฮงเนาะ ไม้ยูคาพาดต้นลิ้นจี่ ไปไม่ได้แล้ว